Audio Jungle.
การขยายผลกิจกรรมฮอร์โมนนมสดและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยกลุ่มยุวเกษตรกร KLL กำลังสอง
เนี่ยฮอร์โมนนมสดเนี่ย ทางโรงเรียนเขามาแนะนำผอ.ด้วยและเด็กนักเรียนด้วย ให้มาฉีดมัน ฉีดแล้วก็ได้ผลดี ขยายราก ขยายหัว แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยเขียว ได้ผลดีจริงๆครับ ใช้แล้วดีจริงๆครับ ทั้งคณะเด็กนักเรียนคณะครูและผอ.เข้ามาแนะนำ ได้ผลจริงๆครับขอขอบคุณทางโรงเรียนครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำในบ่อมันไม่ค่อยดี มันเน่าเสีย ไม่รู้จะทำยังไง เลยผอ.เขาก็มาแนะนำให้เด็กนักเรียนเนี่ย เอาUVC สังเคราะห์แสงเนี่ยเอามาให้ปรับสภาพน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำในสระดีขึ้นเยอะแล้วปลาก็เริ่มโต แล้วเดี๋ยวจะให้ดูปลา เดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้ดูปลา แล้วก็นักเรียนเขาก็จะมาสอนวิธีการทำให้ดู ต่อไป แล้วก็จะต้องไป ฉีดมันด้วยอะไรต่ออะไรนะ เนี่ย น้ำยา UVC สังเคราะห์แสงเนี่ยเทลงน้ำแล้ว ได้ผลดีเพราะเด็กนักเรียนเขามาแนะนำ เพราะว่าผอ.เขาก็แนะนำ ทำให้น้ำดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะกว่าเก่า เดี๋ยวผมจะ เอาอาหารให้ปลาดู มีปลาคาร์ฟแล้วก็มีปลานิลปลาตะเพียน ทางโรงเรียนเขามาแนะนำทาง วิธีทำให้บ่อปลาให้น้ำมันดีขึ้น แล้วก็แนะนำถังปุ๋ยให้ลด พริกลดมะเขือ แล้วรู้สึกว่าได้ดีว่า ทางโรงเรียนด้วยที่เอาของมามอบให้ก็หลายอย่างเหมือนกัน ขอขอบคุณเด็กนักเรียนทุกคน และผอ.ด้วยและคุณครูทุกคน ขอขอบคุณครับ